แล้วแล้วที่วันนี้กุ๊กทำอะไรแล้ว แข็งไรแล้วกุ๊กเต็มเครื่องแล้ว
อ่ะเลิกงานกันแล้วก็ ทำกินกันแล้ว ไม่กำไม่ตั้มไม่ดึกไม่ได้กินก่อนเทปเดือกับผม นี่มาเลยมา นี่วันนี้อันนานนี่เราได้ปลานี่จองมองนะ ปลาจองมองเราจะปอปีกมันวันนี้เรามาแกงเผ็ด ใส่ใบลาอ่าน้ำกับปรุงแล้ว มานี่เครื่องสูตรเดิมครับที่เราทิมไหมสูตรแกงแกงพริกนักพริกไทยเหมือนเดิมครับ เหมือนที่เราแกงพริกปลามีดังในวันก่อนไงพี่ อ่าเรื่องนี้กะปิประมาณนี้ใส่ลงไปเลยปรับเข้าไป อ่าน้ำกับปรุงแนวนี้อืม อียา ติ้มน้อยๆนะติ้มน้อยๆให้บอกเคยข้าวกับเครื่องครับ อืม อืมประมาณนี้ ซึ่งเครื่องนัดเลย
หาเพชรไปจงมอง
ประมาณนี้ อืม
เดี๋ยวเรื่องเอาเลยมา
วันนี้ วันนี้เราแกงปลาจองมองนะอ่า นี่เครื่องเราที่มาได้เดียว เหมือนเดิมครับใส่ลงไป สูตรเกมก้อนสูตรเกมก้อน สูตรซีนตาแตก อืม อันหนาเน้นไหมครับเพราะว่ามันตุกน้ำดึง ละลาย ดำเลยเห็นไหมเครื่อง สีดำเลยครับเหมือนเดิมครับ นักพริกไทย แกงพริกอืม แกงพริกไทยใบราครับ วันนี้ได้ปลาจงม่องมานะถึงอันนี้เราตัดเอาแต่ปีกเราล้างทำความสะอาด ซาวเกลือเรียบร้อยไหมเลย อืม พริกไทยตีมุกเลยไปไง เหมือนเดิมเลย
วันนี้แม่แกงส้ม
วันนี้ไม่แกงต้มครับเรียกว่ากินแกงต้มไม่ได้อะ วันนี้ก็ แกงพริกลาวครับ ของเราเนี่ยครับ เครื่องแกงใต้ครับนั่นแกงพริกเป็ดร้อนนี่ครับจืดๆกินไม่ค่อยได้แต่ว่าถ้าว่าจืดๆเอามาแกล้มกับแกงเป็ดนั้น ได้อยู่แต่ถ้าว่าเป็นแกงจืดต่างเปิ้นเนี่ยยาย มันไม่เจริญอาหารเนี่ย อืมจุงไว้ดาว อ่าพอเราไล่เครื่องไว้ประมาณนี้นะ เราปรุงรสไปก่อนนิดน้อย เกลือได้จอน ว่ำลงไป ผงวิเศษ ว่ำลงไป เราปรุงรสแค่สองอย่างเนี่ยครับถึงตัวเดียวพอหวานนึงเราก็ บัดน้ำปลาพอมอมครับ อืม อ่าถึงกันนี้ เราเด็ดใบราใส่ไปก่อนนะ สักประมาณใบสองใบ
ใบกรูด
เพื่อเอ้ยไม่ใช่ใบราเลยใบกรูด เพื่อให้กลิ่นความหอมมันออกอืม ได้ประมาณต้องใบนะ การแมวนะที่เขาเอาจะบอใบมันครับการคั่วแมวครับ ไอ้ยาไปไกลได้เที่ยงแกงนะ
อืม
เลือดแต่แกงน้ำเคย
ช่วยนะ
มันเนี่ยเห็นไหมที่ด้วยอย่างแรงเลย
เอาไม่มาอย่างเดียว
อ่าทีนี้ปลาเห็นไหมนี่เราทำมาได้เลยเราจะบอกปีกเลยครับ อ่าเราจะบอกปีกเลยไอ้โมนี่เนื้อปลาเบนนี่จองมองนี่หรือว่าปลาจะล่ามนี่เราต้อง อ่ามันต้องทอดจริงๆนะครับนะเพราะว่าโมนี่มันจะมีคล้ายๆว่าแอมโมเนียในในเนื้อถ้ามันไม่ทอดคือมันจะมีกลิ่นจ้องๆอยู่ในเนื้อครับมันเป็น หลักหน้าพิเทศก้องโม่ปลาจากไอ้โม่ปลาพันนี้เลยครับอ่าน้ำแกงปรุงแล้วใส่ปลาไปเลย อืม อียาเว้ย ถึงไอ้โมนี้มันกินได้หมดครับมันมีกระดูกอ่อนอยู่ในเนื้อของมันอยู่อยู่เดียวอันนี้คือว่าความร้อยมันอยู่งั้นเนี่ย อันนั้นไปเลย รับรองซีนตายแตกไปแล้ววันนี้ครับ
แต่ถ้าเด็ดอนุอันนี้ถือว่าใช้ ทำให้งั้น
อ่าทำเองก็ทำเองก็ร้อยนะ
เด็ดเออเด็ดเดียว
อ่าทำเองคือว่าเราเล่ อ่านี่เราเราปิดกว้าไปก่อน ทำเองคือเราเล่เขาจะพอปีกมัน
แนะนำเลยแนะนำเลยเมนู
อ่าถึงอันนี้พอเราเล่เขาจะพอปีกมันตรงกลางเราไม่เอาใช่ไหมซึ่งเรามาชีกเป็นริ้ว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 แต่ว่าย้ายมันคาดกันนะ ซึ่งอันนี้เรามามัก เกลือ ได้ เนื้อน้อยยำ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 หรือว่าถ้าไม่มักเกลือคือนึ่งแช่น้ำเกลือได้พี่ไก่เอาเกลือไล่ลงไปในน้ำ
อืม
ถึงเอาปลาใส่ลงไป ซึ่งวิธีสังเกตเนื้อจากที่แดงๆกันพอมันโตกน้ำเกลือมันจะเริ่มข้าวคุ้นถ้าเราต้องการให้ความเข้มมากเนื้อมันจะข้าวคุ้นมากแต่ถ้าเราการต้องการไม่ให้มันเข้มเยอะก็คือแกพอข้าวๆน้อยๆไปเนี่ยเราก็ยกขึ้นมาถึงกันเราตากเลยกันนี่อ่ามาตากถึงกันเราเป้ เป็นวงครับ พอแพ้เป็นวงเด็ดก็คือกันเลย ตากไว้เช้าวันเย็นก็อยู่ได้ครับ วันเย็นก็คือได้ได้ตอนแล้วไง ร้อยมาครับร้อยมากเลยคือผมบอกปลาจองมองนี่คือเอามาเล่ถึงทำ ทำเพราะว่าเนื้อมันจะมี เป็นกระดูกมันเหมือนกระดูกอ่อนนะเนี่ยอยู่ในเนื้อมัน
อืม อร่อยจริงอะกินกับแกงส้มนะ
อาหารเลย แต่ว่าวันนี้คือว่าเราแกงเป็ดก่อน
อืม
วันก่อนนั้นเราแกงเป็ดปลามีลังไป แต่ว่าวันนี้คือว่าเหมือนเดิมเลยครับสูตรเดิมเลยเครื่องแกงเหมือนเดิมหมดทุกอย่างครับ แต่ว่าในเรามาแกงกับ จองมองวันนี้ ปลาจองมองอ่าน้ำแกงปรุงเนี่ย อันนานพี่ไก่เออปุ๊บปะปุ๊บปะเลย
เรียกว่านั่งแกงเป็ดไก่เจ้ทีเดียว
อ่าไก่แจ้ไหนเลยเหรอแต่ก่อนได้เลยคือนึกอีกิน
เนี่ย
แกงเป็ดไก่แจ้ก็อยู่ใส่อะวะเดียวไก่แจ้วัดหรอกไอ้
ยังยังยังมัน
แต่จะไม่ เด็กๆเด็กต้องไปเรียน
มาเรียกเก๋จะบงการฟาร์มยัง
อืมนี่เราเราอย่าไปบ้วนอย่าไปกวนมันนะแต่ว่าเราเย่ๆให้มันผมมันจุ่มน้ำแกง ไอ้ยาครับ บอกเลยว่าโอมกุ้งกังรุงกังไม่นี่ครับ แหล่ที่น้ำแกงเลยครับ
สีสวยสีสวย
สีถ้วยอย่างแรงเลยครับนี่ก็คือว่าต้นฉบับคือแกงปลิก แกงปลิกแกงเพชรนี่คือมันต้องมันเนี่ยครับแต่ถ้าเราแกงกัวเตกัวอะไรมันจะออกไปเรื่องเพราะว่าแกงอันนู้นคือเรามันแกงแกงเตเราจะได้ อ่ากิมินแต่นี่กันคือว่า พริกไทยนักในพริกไทย อืม ผัดเป็ดแกงพริก
ปลาไส้ก็ได้นะ
อ่าปลาใต้ก็ได้ยันในกองร้อยกันนะ อ่าปลาใต้แกงแกงเป็ดนะ อืมครับนี่ปลาโมนี่มันมันเป็นปลาที่ทุกงายนะ อืมนี่นี่ปรุงบอนี่พอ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 ได้เลยเด็กเดียวเราปรุงรสไปพอประมาณนึงเนี่ย ซึ่ง นี่ ใบล่า เราล้างทำความสะอาดไว้เสร็จเรียบร้อยไหมเลย บัดน้ำออก เราแกงทำกินกันเองเราแกงดิบๆเลยครับ อ่านู่นเลยครับลูด ลูด ลูดกับลูด ลูดได้ไปเลย อ่าลูดเอาเลยครับ อืมใช้พอมอม อ่าอ่อนๆด้วยด้วยเลย เพิ่มความเผ็ดร้อนครับจะบอกเครื่องแกงกับเผ็ด วีดไปแล้วถึงอันนี้เพิ่มใบล่าเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนไปเลยลาวครับ อ่าถึงอันนี้ ใบกรูด อีกใบตองใบครับ เพื่อเพิ่มความหอม เราชี้ก่อนนะใบกรูดเราชี้ก่อน เราชี้ก่อนเลยแต่ว่าเราเราก้านออกนะ อืม อืมไอ้ยาเดี๋ยวผมนัดพอได้ใบราดึง พอได้ใบราไปได้ใบกรูด
เวลากินนี่กาลักอยู่แล้ว
อืมได้น้ำแกงเลยคือคนคนแปร่ๆเลยคือว่า ดำเลย เป็ดหลอนไม่ต้องแรงดึงครับ ไอ้ยาที่ด้วยอย่างแรง
เนื้อเล็กเนื้อเนื้อเนื้อเล็ก
อ่านี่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  นี่นี่นี่ อ่าอะไรนะครับเห็นไหม ไอ้ยานี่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 ยาปลิ้น ปลิ้นมวนเลยเห็นไหม นี่นี่คือไอ้ยา เราไม่ต้องให้มันลุกมาเกินนะ อ่าตรงนี้เรา เรามาชิมรสกันเลย อียาเดี๋ยว เนี่ยเก่งนี่ได้เลย ความเริ่มเร็ว เวลาเราเราปรุงเราไม่ใช่ปรุงมากเลยเราปรุงแค่ เกลือกับปรุงวิเศษ
เครื่องแกงพอดีอยู่แล้วนะ
เพราะว่าอ่าใช่บอกเกลือเกลือเคยแล้วมัน มันมีความเข้มข้นอยู่ในตัวเลย เกลือพอเราวันก็คือว่ามันก็ไม่จะต้องปรุงแต่งอะไรเยอะมากมายนี่ อืม มาเราชิมกันได้เลยเลยว่า
วัตถุดิบขึ้นจากเรือได้นะ
เรือโจกีฬาพร
โชคจิราพร
เรือโจกีฬาพรครับ ก็มีปลาอย่างได้กินปลาเล่มั่ง กุ้งมั่งมึกมั่งเรือข้าว นี่กลับมาเลย ไอ้ยาเล่มวนกลมเห็นไหม อืมเด้ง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 เลยมาชิมมาแล้ววะ อืม ละลายเลยเพื่อน อืมอืมก้าวแล้ววะ มา